พบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม วันนี้ พามาชมเจ้าเพิ่มพูนนะครับผม นี่ตอนนี้กำลังกินนมแม่อยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ป๋าหำก็มาทำความสะอาดอู้ ทำไม ขี้เยอะยังครับวันนี้ ฮะ กินหลายบ่ นี่นะครับผมช่วงเย็นประมาณ3 โมง 3 โมงก็จะมาทำความสะอาดหลักนะครับ โอ้ นี่ครับเจ้าเพิ่มพูน ดูครับควานเจ้าเพิ่มพูนตอนนี้ไม่ปิดหน้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาว่านะครับผม ทั้งหินจะกัดแล้วก็โควิดนะครับป้องกันนะครับ นี่ครับอยู่ซนอยู่ใต้ท้องแม่ ไม่บ่ให้กินบักนัดนะบ่บักนัดนะ นี่ครับออกมาแล้วน้องเพิ่มพูน ฮะ จะพาไปอาบน้ำนะครับผมดูครับจะแทงพ่อนะครับผม นี่ครับอู้ หนาขึ้นเลยตัวป๋า
แต่สิเดือนนึงหรอก
4 เดือนแล้วบ่
ไม่ได้ยังไง
เริ่มดื้อได้แล้วครับผมจะครบเดือนแล้วโอ้เปิดงาแทงพ่ออย่างเดียวเลยครับอี
ไม่ได้ยังไงที่ยัง
ฮะ
ที่ยัง
เฮ็ดยัง
วันนี้ที่ยัง
ที่24
2 มื้อเต็มเดือนแล้ว
26บ่ นี่ครับดูไม่ให้พ่อทำความสะอาดนะครับผมดูครับดู เจ้าเพิ่มพูน ดูครับเริ่มกวนคนแล้วครับผมจะครบ1 เดือนแล้วนะครับผมอีก2 วัน 2 วันจะครบ1 เดือนแล้วน้องเพิ่มพูนก็เริ่มดื้อแล้วครับผม สวยมากนะครับโอ้หูใหญ่ โอ้ป๋า เป็นได้เลี้ยงกันหอดไงบ่อย่าขึ้นตั้งแท่งกันแต่น้อยแต่ <laughs> นี่ครับความน่ารักเริ่มหยอกเริ่ม เล่นแล้วนะครับผมไปเอาสร้างไปล่ามนุก สร้างล่ามหนูวะ นี่นะครับความน่ารักของแม่กับลูกแม่ก็ น้ำนมดี ตอนนี้ลูกก็โตมาก เนื้อหนังเริ่มเล่นเริ่มอะไรแล้วครับนี่ครับ ดูครับความน่ารักของเจ้าเพิ่มพูนโอ้เปิดง่าแท่งโทรศัพท์กันเลย ห่างเลยวะ นี่ต่อกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมดูครับไล่พ่ออย่างเดียวเลย แทงพ่อแทงพ่อ แทงพ่อแต่หน่อยเถอะเนาะ สู้กันกับพ่อ เขาลงอยู่เขาลงอยู่ นี่ก็น้องๆเข้ามาแล้วนะครับผมเริ่มเข้ามาแล้ว 3-4 โมงแล้วก็เริ่มเข้าบ้าน ดูครับ <laughs> ดูครับความดื้อของเจ้าเพิ่มพูนนะครับผม โอ้ยตายแล้วโอ้ยกันใหญ่ก็นี่เนี่ยถึงแท้เจ้า ดูครับแทงพ่ออย่างเดียวเลยครับเจ้าเพิ่มพูนป๋าหำนี่ไม่หนีนะครับติดตัวตลอดครับ ติดตัวตลอดเลยโอ้โหดูครับดู <laughs> ดื้อมากนะครับผมนี่ครับ ลงน้ำพี่ๆของเจ้าเพิ่มพูนนะครับผมตัวเล็กก็คือเจ้าใบบุญ เป็นลูกของพลายเบิร์ด ข้างบนตัวงาก็เป็นลูกของพลายนิ่งหน่องนะครับผม นี่ครับผม ใบบุญตอนนี้ก็จะเอาออกไป ล้างน้ำ อาบน้ำเดินอาบน้ำเดินบ่ป๋า ย่างไปใส่ย่างอ้อมคอกนะ ก็อย่าลืม นะครับผมคล้องคอ